เรื่องย่อละคร ไฟน้ำค้าง หลังจากที่เกิดเรื่องพลับพลาได้หายตัวไป พีมพยายามตามหาพลับพลาเพื่อขอโทษ แต่ก็ไม่เจอเธออีกเลย ทำให้พีมเสียใจมาก ปล่อยตัวเมาไม่ได้สติ จนทัศน์ต้องคอยเตือนสติ เมื่อเวลาสี่ปีผ่านไป พลับพลากลับเมืองไทยมาพร้อมตองและพัตเตอร์ เด็กชายหน้าตาน่ารัก โดยมีวีกิจเป็นคนมารับเธอที่สนามบิน พลับพลาก็ได้เริ่มแผนการแก้แค้น โดยแกล้งทำเป็นบังเอิญพบกับพีม เพื่อดึงดูดความสนใจ ไม่ให้เขาไปทันเจรจาร่วมสร้างโรงแรมระดับเอเชีย เพราะต้องการให้วีกิจได้เข้าร่วมเจรจาเพื่อขอเข้าร่วมธุรกิจแทนพีม ทัศน์สงสัยว่าการที่พีมได้พบกับพลับพลาโดยบังเอิญไม่ใช่เรื่องปกติ หลังจากที่ได้คุยกับพีม พีมจึงสั่งให้ทัศน์ตามสืบที่อยู่ของพลับพลาจากอรวีทันที ขอขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ